เจ้าทอง สุนัขพันทางตาบอดสนิทแห่งวัดป่า มักจะนั่งเห่ากุฏิร้างอย่างบ้าคลั่งทุกคืนวันพระ จนชาวบ้านพากันรำคาญ และคิดว่ามันเสียสติไปแล้ว แต่ความจริงที่ไม่มีใครล่วงรู้คือ เสียงเห่ากระโชกเหล่านั้น คือการนำทางวิญญาณที่หลงทางให้ก้าวข้ามไปยังแสงสว่าง เพื่อไปสู่ภพภูมิที่ควรจะเป็น คืนนี้ผมตั้งใจจะถ่ายคลิปเพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามันแค่หมาบ้าตัวหนึ่ง แต่แล้วบรรยากาศรอบกุฏิกลับเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เจ้าทองที่เคยเห่าอย่างดุดัน จู่ๆก็หยุดนิ่งไป มันค่อยๆ หันใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝ้าฟางกลับมาจ้องที่หน้าเลนส์มือถือของผมตรงๆ แววตาที่ดูเหมือนมองไม่เห็น กลับฉายแววโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง เหมือนมันกำลังจะบอกลา มันครางอื้ออึงในลำคอ คล้ายกับจะปลอบประโลมผมเป็นครั้งสุดท้าย ผมพยายามจะขยับตัวหนี แต่กลับรู้สึกว่าร่างกายเบาหวิวอย่างประหลาด เมื่อก้มลงมองหน้าจอโทรศัพท์ ผมกลับไม่เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในนั้น มีเพียงดวงตาขุ่นมัวของเจ้าทอง ที่สะท้อนภาพร่างสลัวๆของผม ที่กำลังค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ความจริงที่น่าขนลุกพุ่งเข้าใส่ทันที เพราะดวงวิญญาณดวงสุดท้ายที่เจ้าทองต้องนำทางในคืนนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวผมเองที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้องตามเจ้าทองไปจริง ๆ แล้ว